สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการ Rungch นะฮะคลิปนี้พบกับผมในเกม Undawn Garena นั่นเองครับหรือ Garena Undawn นั่นเอง ซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้โหลดตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะแล้ววันนี้ผมก็จะมาทำคลิปคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันว่ามันมีอะไรเพิ่มเติม และมันเป็นยังไงกันบ้าง ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วนะครับผม สำหรับเจ้าเกม Garena Undawn ตัวนี้นะครับผมเป็นเกมเอาชีวิตรอดนะครับจากฝูงซอมบี้นะครับอยู่ใน map ที่กว้างมากๆคล้ายๆเกมคล้ายๆของเกมดังอย่าง Life After นั่นเองนะ ผมได้เคยทำคลิปลงไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ เราก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับเกมนี้ฮะนะครับแล้วก็เอาชีวิตรอดจากฝูงซอมบี้ตั้งตี้นะครับผม นะครับเพื่อจะไปปราบบอสหรืออะไรก็แล้วแต่บอกได้เลยว่าสนุกมากๆครับเป็นเกมที่หลายๆคนรอคอยกันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ที่แน่นอนครับ มันมีระบบเกี่ยวกับร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องฮะจึงทำให้เกมนี้รู้สึกว่าโดดเด่นนะครับ โดดเด่นมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการซักผ้าเข้าห้องน้ำนะครับ นะแล้วก็อย่างที่บอกฮะตอนนี้เขา เปิดให้โหลดแล้วนะครับผม patch ตัวจริงเขาจะให้เริ่มเล่นได้นะครับวันที่ 29 นะครับที่กำลังจะถึงนี้นะครับผมเขาให้เรานั้นโหลดตัวเกมไว้ก่อนครับแล้วก็เข้ามาลองแต่งหน้าแต่งตาฮะ เขาเรียกว่าเตรียมตัวนั่นเองนะครับผมแต่งหน้าแต่งตาของตัวละครของเราครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปลองแต่งกันนิดหน่อยนะว่ามันจะเหมือนเดิมไหมนะครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ นี่ตัวละครที่ผมเคยเลือกเอาไว้นะครับก็เป็นแม่สาวน้อยคนนี้นะครับบอกได้เลยว่านะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆไปเลยดีกว่า นะครับ ก็คือระบบการแต่งตัวเนี่ยบอกตรงๆว่าเยอะมากๆนะครับแต่งได้เกือบทุกส่วนนะครับ ใช้เวลาการแต่งตัวเนี่ยบอกได้เลยแต่จะต้องยาวนานนะทุกคน นะครับสำหรับคนที่ชอบเลือกชอบอะไรผมลองเข้าไปแต่งเนี่ยใช้เวลาแบบโคตรนานนะครับเพราะมันต้องดูนั่นดูนี่ใช่ไหมอันนั้นสวยไม่สวยยังไงน่ารักยังไงเพื่อนๆดูครับเฉพาะแค่รูปหน้าเนี่ยก็ทำไว้ให้นะก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับและนี่ฮะ แต่ละใบหน้าก็แล้วแต่คนชอบนะเป็นแพทเทิร์นไปก่อนครับแล้วก็เข้าไปแต่งส่วนลึกข้างใน ก็เรียกได้ว่ากินขาดฮะ นะถือว่าทำได้ดีฮะนะครับเกมนี้ครับ บอกได้เลยว่าคนที่ชอบเล่นเกมเอาชีวิตรอดนี่ ชอบครับของนะครับหรือว่าชอบเล่นคนเดียวจะไปคุยกับเพื่อนในแมปได้นะฮะเรียกได้ว่าดูดเวลาชีวิตของคุณไปอย่างแน่นอนครับไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครครับ ก็อย่างได้สามารถสร้างบ้านอยู่แบบชิวๆครับครับของนะครับของเก็บแร่ปลูกผักได้หมดครับแล้วก็ค่อยออกไปคุยกับบรรดาผู้เล่นอะไรพวกนี้คือมันเป็นเกมที่ค่อนข้างอิสระมากๆนะครับหรือเพื่อนๆชอบสายบู๊นะครับก็สามารถที่จะออกไป PVP กับเพื่อนได้นะในบางโซนแล้วก็เข้าไปตั้งตี้ครับปราบบอสผจญภัยไปในเมืองต่างๆนะครับผมโอ้ เป็นเกมที่บอกได้เลยว่าสนุกมากๆฮะแล้วดูครับการแต่งตัวนี่แบบ เยอะแยะฮะดูทรงผมน้องเขาซะก่อนนะแม่ ก็ไปเลือกดูเอากันนะครับผมภาพที่ผมทำนี่ก็คือประกอบไปเฉยๆฮะส่วนตัวนี่ก็เล่าให้ฟังนะว่าเป็นอะไร โอเคครับผมนะเพื่อนๆก็ลองเข้าไปโหลดดูและเข้าไปลองแต่งหน้าแต่งตัวกันดูครับว่ามันเป็นยังไง สำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากแค่มาแจ้งข่าวความคืบหน้าให้ทราบนะครับว่า เขาได้เปิดให้โหลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วมาเจอกันครับผมอีกทีนะฮะในวันที่ 29 หรือ 30 นี้แน่นอนครับเพราะว่าเป็นเกมที่ผมต้องเล่นแน่และที่สำคัญครับ stream แน่นอนนะครับทางช่อง 2 ของเรานะ ในช่องหลัง stream เกมนะครับแล้วผมก็จะประกาศให้ทราบนะครับผมสำหรับเกมนี้ใครที่ชื่นชอบเกมแนวนี้ไปติดตามกันได้เลยนะครับผมกับช่องที่ 2 ของผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมช่องที่ 2 เอาไว้เจอกันใหม่ครับผมนี่ฮะอย่างสวยครับ นะครับ โหลดเข้าไปแล้วยังเล่นไม่ได้นะทุกคนนะครับเขาให้เข้ามา ลองแต่งเนื้อแต่งตัวเลือกตัวละครกันก่อนครับโอเคครับผม แล้วเจอกันใหม่ เร็วๆนี้ครับผม กับเกม Garena Undawn บ๊ายบายสวัสดีครับผม